ฝนตกหนักตลอดสัปดาห์หลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน้ำท่วมสายคลองรังสิตธัญบุรีวิกฤตหนักน้ำเอ่อล้นธงแดงในรอบหลายปีครับที่หมู่บ้านรินทองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอีกพื้นที่สำคัญรองรับน้ำจากคลองรังสิตผนังกั้นน้ำชำรุดเป็นหลุมขนาดใหญ่ผู้นำชุมชนจิตอาสาต้องคอยระแวดระวังช่วยกันขนดินกระสอบทรายมาปิดทางน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมชุมชนพร้อมทั้งช่วยกันเคลื่อนย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าทรัพย์สินที่มีค่าขึ้นที่ให้สูงพ้นจากระดับน้ำเดือนหน้าแล้วครับถ้าหมดฤดูฝนแล้วอดทนไว้สู้ๆต่อไปนะครับ ที่คาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนถนนรัชดาภิเษกซอยสิบเจ็ดนายณัฐวุฒิ ภัทรประยูรผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบบริการจัดหางานพาชมการทำงานของผู้สูงอายุที่เข้ามาทำงานในคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนผ่านการส่งเสริมการจ้างงานให้กับผู้สูงอายุโดยกรมการจัดหางานครับ
เนื่องจากปัจจุบันเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ ทางกรมเองนะครับก็ได้ประสานกับทางเอกชนนะครับ อย่างเช่น OR ให้มีการส่งเสริมการจ้างงานในส่วนของผู้สูงอายุหรือคนพิการเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ชื่อเต็มบริษัท พี ที ที Oil and Retail Business จำกัดมหาชนหรือ OR ผู้เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ทุกคนรู้จักอย่างคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนคำนี้แหละที่ OR นำมาเป็นปรัชญาในการดำเนินธุรกิจและสร้างโอกาสเสริมอาชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสครับ ปัจจุบันคาเฟ่อเมซอนมีสาขาทั้งในและต่างประเทศกว่า สี่พัน สาขาส่วนคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนเริ่มไปแล้วกว่า สี่สิบเจ็ด สาขาและตั้งเป้าจะเพิ่มขึ้นให้ได้สัปดาห์ละ หนึ่ง สาขาเพื่อให้ผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุมีงานทำครับ
สถานประกอบการเองนะครับก็แจ้งรายละเอียดของสถานประกอบการที่ต้องการจะจ้างผู้สูงอายุส่งต่อไปให้กับทางเขตพื้นที่ที่เราดูแลนะครับ เขตก็จะมีการหาผู้สูงอายุที่มีความเหมาะสม แล้วก็ส่งให้สถานประกอบการเพื่อทำการสัมภาษณ์แล้วก็รับเข้าสู่กระบวนการจ้างงานต่อไปครับ
ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้สูงอายุก็อย่าลืมลงทะเบียนฝากประวัติไว้กับกรมการจัดหางานนะครับช่วงถามแรงตอบแรงผู้สูงอายุทั้งสองท่านอายุ หกสิบ ปีและอีกท่านอายุ เจ็ดสิบสอง ปีถามทำไมเกษียณแล้วไม่หยุดพักอยู่ที่บ้านครับ
ถ้าหยุดพักแล้วประเดี๋ยวประเดี๋ยวเที่ยวมาก
อ๋อเหรอ
พอเที่ยวเสร็จแล้วเราก็กินกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ป่วย
แล้ว แล้วแล้วเริ่มเริ่มมาทำที่นี่กี่ปีละ
สองปีปีนี้ปีที่สอง
สองปีทำมีความสุขไหม
โอ้สนุกมากเลยค่ะ
เนาะ
ปตทดูแลดีค่ะ
เห็นไหมล่ะนอกจากมีงานทำมีรายได้พบปะสังคมก็มีความสุขมีรอยยิ้มแล้วไม่เครียดอารมณ์ดีและอายุยืนอีกด้วยนะครับเจ้านายปูนปูน
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน